อ่ามาเลย
ไปจ่ายนู่นไปจ่ายตังค่าเข้า
เราไปไหนคะ
ไปจ่ายตังค่าเข้า
มาสวนสัตว์
เราอยู่ที่ไหนคะคะเนี่ย
ปิดกี่โมง
ค่ะ
หาสวนสัตว์
มันมาสวนสัตว์นะคะ
สวนสัตว์ที่ไหนคะ
สวนสัตว์ที่ไหน
อยุธยา
ใช่เลย
ชื่อสวนสัตว์อะไรก็ไม่รู้
อยุธยาไลออนปาร์ค
สวนสัตว์
อยุธยาไลออนปาร์คเหรอ
มีรอบด้วย
ใช่
หมดรอบแล้วไหมหมดกี่โมงเนี่ย
ปิดขายตั๋วห้าโมงค่ะแต่ยังเดินได้เรื่อย
แล้วปิดกี่โมงอ่ะ
ฟรีอาจ่ายนี่
อ๋อการแสดงไม่มี เธอไม่มีการแสดง
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งหรือผู้ใหญ่สาม
โอเคจ่ายเท่าไหร่มั้งคะ ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งเท่าไหร่สูงเท่าไหร่เคสเอาช่างเลยเอาวัดเลยไหนๆก็มาแล้ว วัดหน่อยพ่อวัดหน่อยเท่าไหร่ กายตรงๆ
โอ้ยยาว
เท่าไหร่หนึ่งร้อยหน่อยๆอ่ะกัดเบลเท่าไหร่เมื่อกี้
แม้การแสดงจบแล้วเหลือแต่ชม
ไปเป็นร้อย ไอ้ยี่สิบวันหน่อย
อ่ะไปเท่าไหร่ต้องจ่ายเท่าไหร่คะสรุปแล้ว
สวยไหม
สวย
เมื่อกี้ซีกด้วยนะ
อยากให้มันมาอยู่ตรงแขนน่ะ
ยกแขนค่ะ แขนนะคะ
อยากให้มันอยู่ตรงแขนน่ะ
ยกแขนไว้นะคะ มองกล้องนะคะ
กาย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 อ่ะอ่ะพี่ถ่าย
มองกล้องนี้นะคะ มองกล้องนี้นะคะ ยิ้มหน่อยค่ะ
ยิ้มมอง
นี่วันนี้เราจะมาให้อาหารจระเข้กัน
อ่ะถือผลไม้เลยไปเร็วถือผลไม้ไปเลย
สี่คนสี่ไม้เหมือนหมูปิ้งเลย
ไกลมา
อืม
ไกลมา
สกายรอกันก็ได้
อ่ะเร็วมาถือดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอทีละคนก่อน
มันจะฮุบขึ้นมาไหม
เดี๋ยวรอ
ฮะ
มาแล้วมาแล้ว
ไปเร็ว
รอพ่อก่อนจับก่อน ให้ทีละไม้ก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทัน มันมาแล้วครับ มีที่นี่ที่เดียวไหมให้อาหารจระเข้ เธอให้สักทีดิ
เฮ้ยได้ไงต้องรอดก่อนดิรอดจะถ่ายรูปไปดู ขึ้นมาดิ ไอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมา
เอาเร็ว ลูกรออยู่โอ๊ย ดึงเลยเหรอ
ดึงมาอย่างนี้
เขาก็ติดฟันมันดิ เอาไอตัวไอตัวไอตัว
มาเร็ว
มาให้กับพ่อ ไป
สกายครับวันนี้สกายให้อาหารจระเข้
ตัวไหนมาว่ามา
มาเร็วนี่จับไม้กับพ่อเร็ว อ่ามาแล้วครับ
ตัวนี้ ไม่ใหญ่
ใจเย็นๆยังยังไม่ได้รูปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ามองกล้องหน่อย <laughs> ไม่ทัน ไม่ทันเลยตัวนี้เกสให้ยังอ่ะ พ่อเอามากับเกส เกสดูด้วยนะลูก ไม่เคย เกสดูนะ
เร็วแพ้เว้ย
อ่ะอีกตัวหนึ่งกันเบล
มาผม
อ่ะถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยพ่ออย่าเพิ่ง
เร็วเร็ว
พ่ออย่าเพิ่งถ่ายรูปหน่อย อ่ะมายืนหน่อยเร็ว
ได้มา
ไปยืนตรงพ่อเร็วหนึ่งสองสามสกาย อ่าเร็วยืนห่างๆกันหน่อยอ่าโอเคอ่าหนึ่งสองสามมองกล้องหน่อย อ่าไปอ่ะอ่าให้หมอนี้อ่ะ
อยากให้ตัวที่ให้พ่อใหญ่เลย
ได้อ่ะ
อืม
จับไม้อยู่เลย เอาไม้ให้อยู่เลย รอไว้ ไม่ถึงสูงไป
อืม จับให้ดีนะ
พ่อจ๋ามาช่วยหนูหน่อย
ไม่ช่วยทำเองก็เอา
พี่เกียร์ไม่เอาพี่เกียร์ขอ
เนี่ย
ให้ไปช่วยเร็วๆ
อ่ะแล้วเดี๋ยวมันฮุบมาแล้วเกณฑ์มอง เชื่อ มาแล้วมันมาแล้ว ไปแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แก๊ปอย่าเพิ่งนะซูมก่อน
เอายัง
เอาตัวไหนตัวที่อ้าปากใช่ไหม
ตัวใหญ่ก็พ่อ
อ้า ล่ะ อ้า แล้วมือดีโอเนี่ย เหมือนล่อปลาเลยนะอ้าล่ะล่ะ
<laughs> เดี๋ยว วนไปถึงไหนแล้วนะ
อ้า อ้า สนุกดีแท้ มาติดคนนี้ได้ไงเนี่ย
<laughs> ไอตัวนี้เก่งเว้ย
นี่มันลอยอยู่เนี่ย
รอ รอรอรอให้รอเราเลยอยู่
นิ่งมากเลยอ่ะ
แต่มันติดฟันน่ะ
นิ่งมากเลยถึงเวลาฮุบไปเลยอ่ะ
อ่า
เรียบร้อย
ไม่พอ
โอ้ยังมีอีกให้ตัวนั้นดิที่อ้าปากรอน่ะให้มันไปเลย
โอ้โห
ติดกันสิเอาไปเสร็จแล้วไปเอาถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วไป
เป็นไงบ้างคะ
หนูแรงเยอะค่ะ
ให้แล้วเป็นไงบ้างคะ
ต้องแรงผู้ใหญ่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะพี่กัส
ติดไปแล้วนี่ งานจะเข้าเอา
สกายเห็นยังจระเข้สกายเป็นไงบ้างครับจระเข้อะ ไหนบอกหน่อยจระเข้มันเป็นไงครับ เป็นไง ถึงกับถึงกับอึ้งไปเลยเหรอ
เนี่ย
ไหน
นะ
สกาย ตอบหน่อยเมื่อกี้ให้อาหารจระเข้เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างคะพ่อ
สนุกดีนะ ให้แบบเนี้ย ที่มันมีอยู่ที่สวนสัมพันธ์ แบบเนี้ยมีอยู่ที่กับสมุทรปราการ มีที่ใหม่
ที่อยุธยา
ที่อยุธยาเป็นแบบเนี้ยให้แบบเนี้ย
สกายไปแล้วเร็วไปต่อครับ